ไม่เคยถามฉันเลย
โอ้โห
ไม่เคยคิดถึงฉันเลยงอม
บุกแล้วครับลงครัว โอ้โห เอ่อ ขอดูหน้าหน่อยครับ โอ้
วิ
กิน
น่าจะเค็ม
เจอกันทีไรกินตลอดเลยเสียอามเสียเอ็มโอ
คือครับ กำลังกำลังกำลังเติบโตครับ
้ อืม
ไว้กำลังกินกำลังนอน
แมน
ไม่กำลังกินแซ่บ
กำลังกินแซ่บ
เก้าโมงโทรหาใครไม่รับสายพี่สักคนเลย
ใครก็จะไปตื่นล่ะคะ
อันนี้ก็ไม่ไม่ตื่นไม่อะไรเลย
พี่เอาพี่
เขานอนกกไข่อยู่เนาะ
โอ้โห
เอาเอาให้ดูเออเออไม่ได้มันจะเขาจะเสียชื่อได้เหรอ
โอ้ย
อืม
เสียชื่อไปกัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอหย่างอีกพุ่นมานี่ผ้าห่มผืนนี้บ่แล้วจักเที่ยอืมพุ่นพี่น้องเบิ่งโลดเออจะเฮ็ดหยัง
ขออนุญาตถามบอสนิดนึงเนาะให้ปากคำเรียบร้อยเรื่องเมียบ่ให้นอนบ้านแม่นบ่
อืม
ครับ อืมมันเป็นเพองูหรือว่าเป็นเพอนิสัยของเฮา
คือมันเป็นนำงูครับ
เนาะมันเป็นน้ำงูเนาะ
แม่นครับเป็นนำเทิงผ้าห่มนำ
อืมแต่ เรื่องผ้าห่มพร้อม
แม่นครับ
มันก็เรื่องนี้ก็ตำรวจก็รับไว้เพราะเป็นเรื่องครอบครัวเนาะ
ครับ
อ่าครับ
ปกติแล้วก็บ่ได้อยากสิหยังผู้ใดผู้ใดดอก
อืมอ๋ออ๋อเมียข่อยตัวนั้นโอ้สมพ่อเมียบ่ให้เข้าบ้านเนาะเออ
โอเค
อ่าเป็นหยังเป็นหยังคะตำรวจหญิงนะนี่
อืม อันนี้ก็แม่ครัวประจำกองถ่ายนะครับ วันนี้
วันนี้สวัสดิการค่ะ
ตอนนี้ช่วงบ่ายเนาะ เมนูช่วงบ่าย
มื้อเย็นค่ะ
มื้อเย็นเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้มีสองมื้อค่ะ
อ้าว
มีมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น
เอาวันนี้ไปสองมื้อ เที่ยงกับเย็นเที่ยงเรากินไปแล้ว
อ๋อผมได้แล้วครับได้ยัง
เหลือเย็น
แล้วมันมาจังไหน
อันนี้
เอาบ่ฮู้แล้ว
เนี่ยหมูหยอง
อืม มียังครับ
โอ้โห ดูเสียอามเสียเอ็มโอ้โหนี่เก้ว่าได้กินข้าวบ่ครับผม
โอ้ยแต่เศร้าพุ่น
โอ้
แต่เศร้าอีดีแหละ
เออว่ากินมาแตะบันทะสอง
โอ้ยเวลาได้กิน
ของดาราดินี่
โอ้ยหาเขาเอกตามด้วยนี่
เออ
เฮ็ดแจ่ว
เดี๋ยวไปไปบุกลงครัวครับพี่น้องครับ มาแล้ว ยังอีก มาแล้วนี่ยำไข่ดาว เมนูมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเลยครับวันนี้ข้าวสวยนี่ยำไข่ดาวทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็งุมไว้
จริงๆมันลงแล้วบ่ครับ
ฮะ
จริงๆลงแล้วบ่ครับ
อันไหน
เนี่ยไอ้อิหยังโอ้อันนั้น
คนละอันกัน
คนละอันมันนะ
อ่ะเปิด AirDrop
เข้าไปวัดเราไปถ่ายนะวัด
พาป่ะน่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวครับเอออันนี้คืออะไรครับ
แกงฮังเลค่ะ
แกงฮังเลป๊าดเกิดมาเพิ่งเคยเห็นแกงฮังเล อันนี้คือ
ผัดมะเขือยาวค่ะ
ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่โรงครัวผู้ใดอยากกินก็คือมากินอยู่นี่เลยครับอืมใครอยากกินก็มากินอยู่นี่หม้องนี้หม้องตำบักหุ่งนี่อืมฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า น้ำหวานเครื่องดื่ม
ขายเสื้อให้ด้วยค่ะ คุณ
ฮะ
มะเดี่ยว
มันร้อน
ขายเสื้อ
อ๋อ
ดิฉันให้ขายเสื้อไม่ได้ให้คุณซื้อ
นึกว่านึกว่าใส่เสื้อสำหรับใครนี่ครับ สนใจเสื้อคายอ้อมีทั้ง อันนี้คือสีขาวล้วน อันนี้คือเส้นสองสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งตัว ใครสนใจ ถ้าถ้ามี FC สนใจต้องทักเข้าช่องทางไหน
จะส่งให้สั่งที่พี่มะเดี่ยวแล้วส่งต่อมาได้เลย
โอ้โห ทักไปที่ เอ่อ ช่องอามาเดี่ยวก็ได้นะครับ
ใช่
อืม
จะส่งให้
เดี๋ยวจะดำเนินการให้นะครับ
ได้ค่ะ
เออพูดนะโอ้หลายแห้งพูดนะหมองนี้คือหมองเอ่อกองไทยหมองตำส้มตำเลยครับอยู่นี่แต่ปูนี่อร่อยมากปูจืดเนี่ย มันไม่เค็ม
เมื่อเช้าปูจืด
เหรอ มันหมดเหรอ
มันมีไม่กี่ตัวนี่ปูเค็ม
เออใช่ ปูจืดอร่อยมาก อืม ใครอยากกินส้มตำใครอยากกินตำไทยสั่งสั่งแม่ครัว เดี๋ยวมีแม่ครัวดูแลนะครับ ใครอยากกินไอติม ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ ฝั่งนี้สิเป็นไอติม มีถังไอติมผู้ใดกินชากาแฟก็มุมนี้นะครับนี่ ชากาแฟทางนี้ก็สิเป็นบักม่วงเด้อมื้อนี้ผลไม้ครับทางกองไทยเขาจะเปลี่ยนเมนูแต่ละวันเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะครับ เมนูแต่ละวัน อืมวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นอยู่ตลาดกินซาดครับ ตรงข้ามฟิวเจอร์รังสิตครับ ทีมงานป๋าช่วยพาม่วนอ่าวันนี้เสี่ยเอ็มเสี่ยอำโอ้คนอุปกรณ์มา โอ้โฮ
ไม่ต้องไปงานไปด้วยดิแล้วเดี๋ยวไปกันเลย
มายี่สิบสามยี่สิบสาม
อืมเธอไปงานยังไง
โอ้บอสโจ
แต่ว่ายี่สิบสามเอาเหรอกลับเหรอ
คอนเทนต์อย่างเดียวบอสโจ
มีที่นั่งไปด้วยได้ไหมอะ
อืมจักเฮ็ดหยัง
แต่ละมือ
อืม
เบียดกันไปด้วยกันไม่ได้
แล้วก็บอสโจ
จำไว้เลยว่านี่ซื้อนี่
ครับ
ตัดคนขอถามจบแล้ว
ที่พี่ได้เข้าเมืองไหมว่าจะฝากทีมไปล้างรูป
เอามะเขือยาวไปก่อน
มันเป็นมุก ปกตินี่ต้องแบบฝากฟิล์มไปล้างรูปด้วย
ทำไมอ่ะ
เอาถ่ายรูปไปก่อนมันเป็นฟิล์มเนี่ย
อ่า
อ๋อใช่
พวกนี้ยังมีนะ
ไม่มีแล้วแหละ น่าจะถ้ามีก็ต้องแบบ
งานก็จะตามมา
ไม่มีหรอก
กินเยอะนะครับลูกพี่
โอ้ ป๊าด
เอกมา
ตำรวจอะไรนะ
ตำรวจลง
ลงไหนตำรวจ
ตำรวจเต็ง
เอา
มันแสบเนาะถ้าตำหวานปานนั้น
ลงพุง
ป๊าดตัดผมนึกว่าเป็นบอแมนตำรวจเด้อรอรอ
ลงพื้นที่นี่ไม่ได้ธรรมดา
อุ้ยพี่ตุ้มตามป้ายืนคู่กันความหล่อ
เออ
มา
เผ็ดๆเนาะ
ด
สู้ผมได้ไหมครับ
บ่หวานเนาะเอาเผ็ดๆเนาะ เบาหวานเผ็ดๆครับ
พี่
ขอบคุณครับ
พี่ตุ้มตามขอถามหน่อยครับ
ครับผม
ไปกินอะไรมาทำไมหล่อจังเลยครับ
ไม่ไม่กินครับ เพราะถ้าถ้ากินมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
เอา
เออ อ้าว
ครับผม
เออ จบข่าวเอาเอาไป
ใกล้ปิดกวางก็ซื้อดินี่
โอ้ยมึงเจ้าคือขยันเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ
นี่เนี่ย
ฮะ
พูดเลยหัวโต๊ะอะ
คนนี้สายลงปุ๊บตัดปั๊บ
เป็นคนพาทำดิ มาโต๊ะ
มือหนึ่งต้องได้จากเจ็ดสิบคอนเทนต์
ใช่ ใช่
นั่งไหมนั่งไหม
นี่นะครับ
รู้จักว่าคิด
พี่ตุ่มตำ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบ่
อุ้ย
เอาอีกแล้วบ่
เอาอีกเนี่ย
เธอ
ขออีกเนี่ย
เธอมือเธออย่าไปโดนตรงมันใกล้
ขออีก
เออ
ไฟ
หนูยังไม่ได้คิดอะไรเลย
เนี่ยก็มือเธอไปจับเขาเมื่อกี้มันใกล้
จับแขนซื่อๆ
จังไหน
ก็คลิปที่หนูถ่ายข้างในนะหนูบันทึกไม่ได้
ในความสนุกสนานต้อง
มีมันเต็ม
แต่ละคนก็สิเข้าฉากบ่คือกันเดะครับพี่น้องเปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนกันเข้าเมื่อกี้หา
อันนี้ให้ไอเฮ็ดหยัง
อ้ายอืม
มาเดี๋ยวก็เข้า
ครับผม
หนูเป็น FC อ้ายตั้งแต่สมัยอ้ายเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยพู้นเดะ
ฉากเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะมาหาอะไรกินกับเสี่ยอาร์ม
ทำไมไอเป็นผู้บ่าวคำน้อย
เสี่ยเอ็มนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ไอเป็นแบบ.